ประเทศไทยเริ่มมีการนำระบบคุมประพฤติมาใช้เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า โดยใช้กับผู้กระทำความผิดที่เป็นเด็กและเยาวชนก่อน ส่วนผู้กระทำความผิดที่เป็นผู้ใหญ่นั้น แม้ประมวลกฎหมายอาญาพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า มาตรา ห้าสิบหก ห้าสิบเจ็ด และ ห้าสิบแปด จะได้บัญญัติถึงวิธีการเกี่ยวกับการคุมประพฤติไว้ และเพื่อเป็นการให้โอกาสแก่ประชาชนในทุกภูมิภาคของประเทศให้ได้รับประโยชน์จากวิธีการคุมประพฤติ จึงมีการเปิดดำเนินการสำนักงานคุมประพฤติในส่วนภูมิภาคทั่วประเทศ เนื่องจากมีการขยายงานออกสู่ส่วนภูมิภาคมากขึ้น จึงทำให้สำนักงานคุมประพฤติกลางมีปริมาณงาน ขอบเขตอำนาจหน้าที่และความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้น ดังนั้นเพื่อประสิทธิภาพและความคล่องตัวในการปฏิบัติงาน สำนักงานคุมประพฤติกลางจึงได้รับการยกฐานะให้เป็นกรมคุมประพฤติเมื่อวันที่ สิบห้า มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ดังนั้นวันที่ สิบห้า มีนาคมของทุกปีจึงถือเป็นวันก่อตั้งกรมคุมประพฤติ วิสัยทัศน์ เป็นหน่วยงานแก้ไขฟื้นฟูและคุมประพฤติผู้กระทำผิดกฎหมายอาญา โดยใช้มาตรการไม่ควบคุมตัวเพื่อความสงบสุขของชุมชนอย่างยั่งยืน พันธกิจ หนึ่ง แก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิดในชุมชน สอง ขับเคลื่อนการทำงานแบบบูรณาการกับทุกภาคส่วน ด้วยบุคลากรมืออาชีพ
บทบาทหน้าที่ หนึ่ง ดำเนินการสืบเสาะและพินิจควบคุมสอดส่อง แก้ไขฟื้นฟู และวิเคราะห์ผู้กระทำความผิดในชั้นศาล มีคำพิพากษาตามที่กฎหมายกำหนด สอง ดำเนินการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติดในระบบบังคับรักษาตามกฎหมายว่าด้วยการฟื้นฟูสมรรถภาพผู้ติดยาเสพติด สาม ส่งเสริมสนับสนุนเกี่ยวกับการดำเนินการแก้ไขฟื้นฟูและสงเคราะห์ผู้กระทำความผิดในชุมชน
สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการทำงานของหน่วยสืบเสาะและตรวจพิสูจน์กันนะคะ เชิญทางนี้ค่ะ และนี่ก็คือการสอบข้อมูลเพิ่มเติมอุปการะของนักโทษนะคะ เพื่อจะทำการพักโทษค่ะ
งานฝ่ายสืบเสาะและตรวจพิสูจน์นั้น จะมีการสอบประวัติภูมิหลังของนักโทษ สอบปากคำเพิ่มเติมในคดีที่ศาลสั่งสืบเสาะ ต่อมาเป็นการสอบปากคำผู้อุปการะในคดีพักการลงโทษหรือผู้ที่ได้รับการปล่อยตัวชั่วคราว
นี่ก็จะเป็นการวาดแผนที่นะคะ จะเป็นการวาดแผนที่บ้านของผู้อุปการะนะคะ ก็จะเป็นในการทำเรื่องพักโทษให้นักโทษออกมาก่อนกำหนดนะคะ
นอกจากนี้ยังมีงานยิบย่อยในสำนักงาน เช่น การถ่ายเอกสาร รับโทรศัพท์ และการโทรนัดผู้อุปการะของนักโทษ
นี่คือฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ ที่จะให้บริการข้อมูลแก่ประชาชน และหากประชาชนต้องการยื่นเอกสารตามที่พี่เจ้าหน้าที่นัดหมายไว้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพามาดูการทำงานของฝ่ายสอดส่องและฟื้นฟูนะคะ และนี่นะคะก็เป็นการติด อี เอ็ม ของนักโทษที่ออกก่อนกำหนดค่ะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องติด อี เอ็ม ไว้ติดตามตัวได้ทุกเมื่อค่ะ
ค่ะหลังจากที่เราติด อี เอ็ม เสร็จแล้วนะคะ ก็จะมาทำการลงหนังสือบันทึกค่ะ เหมือนกับว่าจะมีบางคนที่ไม่ได้คุมประพฤติต่อในสงขลาก็คือลงบันทึกว่าจะไปคุมประพฤติต่อที่จังหวัดไหนนะคะ
นี่นะคะจะเป็นการเขียนหนังสือเตือนให้ผู้ฟื้นฟูยาเสพติดให้มาตามนัดของพี่เจ้าหน้าที่ที่นัดไว้ค่ะ
งานฝ่ายสอดส่องและฟื้นฟูนั้นจะมีการสอบปากคำผู้ถูกคุมประพฤติ รับรายงานตัวผู้ถูกคุมประพฤติ การตรวจหาสารเสพติดในปัสสาวะ การเขียนหนังสือเตือนให้ผู้ถูกคุมประพฤติมาตามวันเวลาที่เจ้าหน้าที่กำหนด การจัดกิจกรรมการปฐมนิเทศ และกิจกรรม ทู บี นัมเบอร์วัน